โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูอัปเดตของ Second Piece กันนะครับผมแหมหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป Second Piece มานานเลยนะครับ ก็มันไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาปิด Maintenance อยู่นะครับ นี่คือตอนนี้เขา Maintenance for Big Update นะครับผม Second Piece นะฮะซึ่งโอเคเราเดี๋ยวทุยเดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมก็จะพาไปดู Sneak Peek นะแล้วก็ดูไอ้ document อะไรพวกนี้นะครับผมก็อยากจะมาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันโอเคนะครับมาในหน้าของ Sneak Peek นะครับก็ล่าสุดนะครับที่อัปเดตมาคือเบียร์คุยะใช่ไหมก็เซมบงซากุระนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อัปเดตนี้เก่าไปแล้วนะครับเราจะไปดูอัปเดตใหม่กันนะครับว่า Sneak Peek กันใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เขา spoil มานะครับผมอย่างแรกเลยนะครับคือนี่นะครับนี่คือน่าจะเป็นของตัวเลือดนะคุณผู้ชม ตัวเลือดนะฮะ อันนี้ไม่น่าใช่ของโจโซนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของตัวเชนซอแมนนะครับ อันนี้เดานะ แต่อันนี้น่าจะไม่เข้ามานะครับ อันนี้เดาเฉยๆนะคนดูนี้น่าจะไม่เข้ามานะครับ สิ่งที่น่าจะมานะครับ น่าจะเป็น major update นะครับ เป็นอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่น่าจะเข้ามาเนาะ หรืออาจจะเป็น rework หรืออาจจะเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็รอดูดีกว่านะครับ โอเคครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็น skill นะครับของเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมดูมาเหมือนจะเป็นของโนโกตันนะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า มันก็จะเป็นแบบเพลงนะครับ ดูสดใสดีนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเป็นของ skill ของตัวอะไรนะครับ หรือว่าเป็นสเปคของอะไรนั่นเองนะครับ โอเค มาดูอีกนะครับ นี่ อันนี้หน้าปกนะครับ แต่หน้าปกเต็มมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ โอเค อันนี้นะครับ เป็น skill ของแลกนานะครับ แลกนาจากเรื่องอะไรมังกรสักอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้พี่ดูไม่จบนะครับ แต่ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น skill ของแลกนานะครับ ก็คือตัวนี้ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาๆเท่ๆหน่อยนะครับ ตามธีมเลยนั่นเองนะครับ เหมือนเดะนะครับผม สวยมากนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็จะเป็น UI นะครับที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะคุณผู้ชม อาจจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับในวันนี้ แต่ว่าไอ้เพลงเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ดูข้างล่างเนี่ยมันมีโนโกตันนะครับ ถ้าเรียงดูแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของที่มีชื่อว่าโนโกตันนะ เพราะว่าไอของที่อยู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ยนะครับ มันเป็นของแบบที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ของที่เราไม่คุ้นเคยน่าจะเป็นของโนโกตันนะครับ ซึ่งโนโกตันเนี่ยมันเป็นมาจากเรื่องนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอ skill ของไอเพลงอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรื่องมันสดใสน่ารักดีนะครับ อันนี้เรายังไม่แน่ใจแล้วก็เดาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแหมส่วนอันนี้นะครับเป็นโลโก้นะครับทั้ง 4 อันนะครับผมทั้ง 4 ตัวนะครับก็จะมีโนโกตันเมียควาแล้วก็มี โยรุ Dark Blade นะครับก็คือของมีคอกนี่เองนะครับแล้วก็มี โกคู Dark นะครับผมหรือ Dark โกคูนี่เองนะครับไอ้โกคู Black นะครับผมพูดผิดนะฮะส่วนนี้เป็นผล Smoke นะครับในการบินอะไรมานี้นะครับผมก็จะมานี้นะครับสำหรับผล Smoke และส่วนต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นผล Smoke เหมือนกันนะครับและเป็น skill ของมันนั่นเองนะครับ โอเคก็จะมานี้นะครับ งอใช้ได้เลยนะ ส่วนต่อไปนะครับเป็น skill ของแล็กนาอีกแล้วเช่นเคยนะครับเป็น skill ของแล็กนาที่เราดูกันเมื่อกี้นี่แหละนะครับสีเทาๆอะไรมานี้เนาะก็เต็มๆจะมานี้นะครับในการฟันหรือว่าในการอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง skill ผมว่ามันสวยใช้ได้เลยนะสำหรับตัวเนี้ยเรื่องนี้เท่ด้วยนะครับพระเอกส่วนนี้หน้าปกแล็กนานะครับผมก็จะมานี้นะครับเป็นตัวที่โคตรเฟี้ยวนะครับโกโจเวอร์ชัน2 ไม่ใช่ละแล้วก็ dungeon อันใหม่นะครับแต่ dungeon นี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะคุณผู้ชมส่วนต่อไปนะครับเป็นสไตล์นะครับเหมือนว่าตอนนี้นะครับเหมือนเขาจะเอาเป็นแบบพวกหมัดต่างๆอย่างซูคุนะ V1 V2 V3 อะไรเงี้ยหรือว่าโกโจ V1 V2 V3 อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับพวกโจโซอะไรพวกเนี้ยเหมือนเขาจะเอามาอยู่ใน inventory ให้เราแบบกดใช้งานง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปหาพวก NPC แล้วนั่นเองนะครับก็ถ้าเพิ่มเข้ามาก็จะดีมากๆเลยนะครับแบบไม่ต้องเดินไปหา NPC แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องบินไปอะไรเงี้ยโอเคครับส่วนต่อไปนะครับคือนี่นะครับเป็นinventory นะครับที่มีระบบการ search เข้ามานะครับสำหรับใครที่มีของเยอะและหาของไม่เจอนะครับถือว่าดีนะครับอันนี้แต่เราของน้อยไปหน่อยนะครับน่าจะไม่มีของแหละตัวกูนะครับส่วนต่อไปนะครับเป็นน่าจะเป็น skill ของอะไรบางอย่างนะครับที่แบบโคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูคนดูนี่นะครับเหมือนจะเป็นการกระซวกอกเฮือและหัวใจออกมานี่มันใช่ตอนซูคุนะกับยูจิป่าวะน่าจะไม่ใช่นะคนดูไม่รู้เป็นของอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับอันนี้โอเคครับส่วนอันนี้นะครับต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็น skill ของแล็กนาเหมือนกันนะครับที่เขาทำแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะเหมือนต้นฉบับเด๊ะเลยนะครับพี่ไปหารูปมาก็จะมานี้นะครับ ซึ่งก็มีความเหมือนกันอยู่นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับถ้าเปิดเต็มแล้วก็จะมานี้นะครับผมส่วนนี้นะครับเป็นหน้าปกใหญ่นะครับเป็นโนโกตันนะครับสู้กับโกคูแบ็กนั่นเองนะครับผมก็จะมานี้นะครับโอเคส่วนต่อไปนะครับจะเป็น skill นะครับที่เหมือนเขาจะโชว์ให้ดูนะครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับจะเป็น skill สีเขียวออกดำๆหน่อยนะครับเป็นธีมสีเขียวดำอะไรมานี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเท่าที่พี่ไปหาข้อมูลมานะครับเหมือนจะเป็นตัวหนึ่งนะครับในเรื่องบีดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งมันคือ skill ของไอ้ตัวนี้นะครับผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันคือของตัวนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ทำไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าอาจจะเข้ามาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับส่วนอันนี้นะครับเหมือนจะเป็น เกาะใหม่นะครับสำหรับ Conquest นะครับน่าจะเป็นการ rework เกาะใหม่นะครับอันนี้เป็นเกาะสำหรับ Conquest นะครับผมส่วนอันนี้นะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ skill ของเจ้าตัวจากเรื่องบีดอีกแล้วเช่นเคยนะครับแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เท่มากเลยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะฮะโอเค คือ skill แบบตู้มเดียวคือแบบ เบลเลอร์ครับผมบอกเลยคิดว่าระเบิดนิวเคลียร์และก็นี้นะครับน่าจะเป็นของโกคูแบ็กนะครับแต่เขาอยู่ในหน้านะคิเมนนะผมก็เลยไม่เห็นนะครับซึ่ง skill ก็ตามภาษาของโกคูนะครับผมแหมตัวโหดอีกหนึ่งตัวของเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่แบบ โคตรเฟี้ยว skill ก็จะเป็นธีมสีม่วงดำนะครับ ตามโกคูแบ็กเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี้ยน่าหานะ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าไอ้ spec list for major update เนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างเองนะครับ ที่เอาเข้ามานะครับผมน่าจะเป็นอัปเดตหน้านี่แหละนะครับ ที่เป็นของ Major Update เองนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเป็นนี้นั่นเองนะครับสำหรับอันแรกนะครับก็คือโนโกตันนะครับโนโกตันเนี่ยนะครับจะเป็นอีเวนต์นะครับที่เหมือนจะหาได้เป็นเฉพาะแค่อาทิตย์เดียวหรือสัปดาห์เดียวนี่เองนะครับแบบทั่วไปที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าเป็นของอีเวนต์นี่เองก็คือน่าจะหาได้มาสัปดาห์นึงนะครับก่อนที่อัปเดตต่อไปจะมานั่นเองนะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะรีบหาก็ต้องหาให้เร็วๆนะครับผมแม่แล้วต่อไปก็โกคูแบ็กนะครับโกคูแบ็กน่าจะหาได้เรื่อยๆนะครับตลอดไปนะครับและเหมือนเขาจะเอามาขายด้วยนะครับก็คือจะขายประมาณ 5 วันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นฉายาพิเศษให้นะครับเป็น game pass เองนะครับสำหรับใครที่จะซื้อ game pass นะครับผมก็ซื้อได้นะครับอันนี้ ส่วนต่อไปนะครับ Dark Blade นะครับเป็นโยรุนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นอาควานั่นเองนะครับอาควาก็จากเรื่องนี้ได้เองนะน่าจะเป็นตัวจากเรื่องนี้นะครับตามหน้าปกเกมนะครับและต่อไปก็จะเป็นแลกนานะครับแลกนาก็จะเป็นตัวเรื่องมังกรที่เราให้ดูนะครับเรื่องนี้นะครับโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับผลปีศาจที่เข้ามานะครับจะมีผลช็อปนะครับผมแล้วก็ผล Dark นะครับระดับ Mystical นะครับแล้วก็ผล Smoke นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันที่พี่อัดอยู่เนี่ยครับเขาบอกว่าอาจจะอัปเดตประมาณวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 September นั่นเองนะครับอาจจะมี late กว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเป็นการ rework ครั้งยิ่งใหญ่ของเกมเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเปลี่ยนเยอะมากโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการดู Sneak Peek นะครับอัปเดตนะครับของ Second Piece เองนะครับที่ตอนนี้ปิดตัวนะครับรออัปเดตใหญ่นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะครับอัปเดตตอนไหนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะครับพี่จะลงคลิปแล้วก็ stream ให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับ